สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ที่เคารพครับ ดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ช่วงนี้ทีมงานของเราครับ งานหมดครับ ก็เลยให้สารวัตรครับผมมารับจ็อบเสียสราวุธครับ สารวัตรกับอาจารย์กับตันหลนครับ อืม เสียสารวุธบอก เอ่อ ขอใส่ลูกน้องเจ้าเนี่ยนะ อืมให้มาขุดสระครับพี่น้อง นี่ เป็นรถของเสียสารวุธนะครับ คันนี้คู่แฝดของเจ้าไฉไลครับเนี่ย สามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ ขับโดยกัปตันสารวัตรครับ โอ้ วันนั้นผมมาขับ มันมีอาการโหลดครับ เพราะว่าทำ ทำปั๊มโซล่าใหม่ครับ ยังไม่ calibrate คันเร่งนะครับ ตอนนี้สารวัตร เอ่อ ตอนนี้เสียสารวุฒิน่าจะ calibrate คันเร่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยทำงานปกติแล้วครับ อันนี้กำลังตักหินครับ โอ้ ขับเองเลยตัวนี้ <laughs> เสียสารวุฒิขับเองครับ ขับสิบล้อครับ ไม่รู้ว่าจะไปเทไหนครับไม่รู้ว่าจะขุดยังไงไปยังไงครับ โอ้ทางนี้กัปตันล้นกำลังควบคุมเจ้า สามสองศูนย์ นะครับ จี ซี เจ้าตัวเครื่องยนต์สี่สูบครับ ตัวนี้ ขับดีครับ ขับนิ่มนุ่มครับ เร็วครับเร็ว เสียงมันดังทึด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 ครับ เครื่องสี่สูบ รุ่นนี้ ข้างล่างลูกลัง เสียสารวุฒิจะขุดสระนะครับ ว่าสิปล่อยปลาพะนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่างงานของ หลายๆทีมงานครับ หลายๆทีมงานที่มีงานทำช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับโชคดี ดีมากครับ แต่ว่าทำทำก็ทำทำหยุดหยุดนะครับทำทำ แบบทุลักทุเลหน่อยครับหน้านี้ ภาษา นักเลงรถขุดเพิ่นว่า ผู้ใดเฮ็ดงานหน้านี้ก็คือ เฮ็ดไป ซ่อมไปครับรถ <laughs> โดยเฉพาะทีมงานที่ต้องใช้รถหกล้อนะครับรถทอยนะครับ รถห้างว่าไล่วันครับซุมือ งานหน้านี้ครับข้าวเดียวกับว่าเผาขาดข้าวเดียวกับ เอ่อนี่อันนั่นครับ ติดดึงกันเฮ็ดทางซ่อมทางครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยคุ้มนะครับทำงานหน้านี้ บางหน้างานที่ทำได้ดีนะครับทำได้โอเคแห้งก็ เป็นกำไรโอเคไปครับอยู่ได้ไป หางานบางหน้าที่ ทุลักทุเลครับ ขับคนละคันครับ สารวัตรกับ โหลนล้อเหล็ก ทอยครับคันนี้ทอย อย่าเวียงมาทางนี้เด้อท่านเอ้ย วันนั้นผมเป็นคนขับขึ้นเทรลเลอร์เอามาส่งครับ ตอนนี้ วันนั้นถือว่ามีอาการ โหลดนะครับ มีอาการโหลดนิดๆเวลาใช้อุปกรณ์สุดนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าอาการโหลดนั้นหายหรือยังนะครับ แต่ว่าตอนทำงานไม่โหลดนะ เสีย ตั้งไม่แล้ววะเนี่ย คาลิเบตคันเร่งไม่แล้ววะ ฮะ คาลิเบตเองเลยป่ะ ฮะ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาครับเสียสารวุฒิเป็นทุกอย่าง ทำทุกอย่างเองนะครับ
ที่มันหัว
คาลิเบตคันเร่งฮะ
มันอยู่กันไม่ได้อยู่
นี่ยังก่อน
แต่ว่าแกนออกนะตรวจ
อ๋อ เจ้
ที่ลูกมันหัว มันก็
ลูกสูบตัวใดหัว
ที่ลูกสูบ เยี่ยม
ฮะ มาหัวดอก
วางงานแล้ว
ฮะ
วางงานแล้วสิแกไป
อ๋ออ๋อ ไงปันไดเนี่ย มอดพี่ป่ะ ฮะ ฮอดนี่ อืม ฮะ สรุปบอกมันตัว สูบสระครับ เป็นคนที่เก่งครับเสียสารวุฒิเก่งเรื่องรถนะครับ เกิดมากับรถนะครับ เครื่องรุ่นใดนี่ถามเราเบิดนะครับ เราตอบได้เบิดครับ <laughs> สิปล่อยปลาป่ะครับ ฮะ ปลาพงมาปล่อย ปลาบึกป่ะ
มันเศร้า
บ้านโลดย่ำ ย่ำสงกรานต์นี่มาวานกินน้ำ <laughs> เออ ลำพังด้วยรุ่นด้วย นั่นครับผม ตัวนี้ก็จะช้ากว่าตัวนั้นนิดนึงครับ โดยรุ่นที่เก่ากว่าครับ ช้ากว่าครับ แต่แรงกว่าครับ แรงกว่าคันโน้นครับ แรงกว่ารุ่น รุ่นนั้น ฮะ
รถเจ้าบัตร
ใช่ก่อน
แต่ละซื้อรถปั๊มอะไร
เขาเปลี่ยนอหย่างมันไหมเขาต้อง calibrate ทุกครั้งกันปะ
บ่ละ
คันเปลี่ยนพวกซุยน้อยพวกหยังมันไหม
อันนี้เปลี่ยนปั๊มใหม่เด้
ฮะ
เปลี่ยนปั๊มใหม่เด้
ปั๊มคันเร่ง
ปั๊มโซล่า
โอ้ปั๊มโซล่า
ของเรา
ฮะ
ต้องบอกของเรา
อ๋อ